สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่ออัปเดตข่าวล่าสุดครับคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 นะครับซึ่งจะทำการแข่งขันเริ่มช่วงของระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นสัปดาห์แรกโดยที่แมตช์ที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอในสัปดาห์แรก แมตช์แรกเลยก็คือ ไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกาเวลา 3:30 น.นะครับคุณผู้ชมโดยเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมสาวไทยเนี่ยนะครับมีประเด็นสำคัญรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันและล่าสุดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมาสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยให้สื่อมวลชนได้เข้าชมความพร้อมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนออกเดินทางสู่ประเทศบราซิลนะครับซึ่งทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยนะครับได้ตัวผู้เล่นจากลีกต่างประเทศกลับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมครบ 25 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางย่านปิยนุชแป้นน้อยนะครับผู้เล่นอิสระที่พึ่งพา ทีมอาเซเรลบากูนะครับ คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกของประเทศอาเซอร์ไบจานมา 2 สมัยติดต่อกันกลับเข้ามาสู่เป็นคนสุดท้ายนะครับในการรวมทีม ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านโค้ชยะเนี่ยนะครับได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยที่ทางด้านโค้ชยะนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยแทนโค้ชด่วนนะครับได้กล่าวว่าตอนนี้ ผู้เล่นลีก จากต่างประเทศได้กลับมาซ้อมกับทีมครบหมดแล้วเราพยายามรวมทีมให้ได้เร็วที่สุดซ้อมร่วมกันให้ได้มากที่สุดสำหรับการเตรียมเข้าทีมร่วมการแข่งขัน VNL 2024 ทุกสนามซึ่งมีความสำคัญกับการคัดเลือกไปโอลิมปิกด้วยซึ่งทางด้านโค้ชยะยอมรับว่าเป็นเกมที่ยากแต่เราคิดว่าทีมเราก็จะสู้ให้ถึงที่สุดจะเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดที่สำคัญเนี่ยนะครับเรื่องของการรักษาอันดับโลกไว้ให้ได้มากที่สุดเนื่องจากมีผลต่อการแข่งขันในรายการต่อๆไปด้วย สำหรับ ครั้งนี้จะเอา2ทีมไปแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งคู่แข่งที่สำคัญนะครับโค้ชยะบอกว่า จะมีราว 4-5 ทีมอย่างจีนเนี่ยคงไม่มีปัญหาเนื่องจากอันดับโลกของเขาสูงกว่าทั้งเราและก็ญี่ปุ่น คู่แข่งที่คิดว่าเราจะต้องสู้ก็จะมีญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์เยอรมนีและก็แคนาดา ก็จะทำให้ดีที่สุด ทำให้แฟนวอลเลย์บอลมีความสุขให้ได้การแข่งขันในสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับถือว่าหนักมากแต่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด นอกจากมันจะส่งผลกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ด้วย ซึ่งสำหรับทางด้านโค้ชนะครับก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือการแข่งขันในสนามแรกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมโค้ชบอกว่าจะไม่มีเพียวนะครับเพียวอัชรพรคงยศเนี่ยนะครับในสนามแรกเนี่ยจะไม่มีเนื่องจากว่าเจ้าตัวป่วยนะคุณผู้ชมยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันแต่คาดว่าจะกลับมาพร้อมกับ เข้ามาช่วยทีมได้เนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่ 2 และ 3 เขาว่าอย่างนั้นนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราด้วยแต่ก็จะพยายามดันผู้เล่นคนอื่นๆขึ้นมาแทนได้และทางด้านโค้ชยังได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของสองสาววอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยที่เป็นตัวหลักด้วยก็คือทางด้านวิภาวีสีทองแล้วก็ทางด้านชัชชุอรโมกศรีนะครับโดยที่ทางด้านโค้ชเนี่ยนะเขาได้อัปเดตว่าสำหรับทางด้านวิภาวีแล้วก็ชัชชุอรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับจากการเล่นลีกต่างประเทศนะแต่ว่าจะไม่มีปัญหาอะไรให้ทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วและที่สำคัญเนี่ยได้ปรึกษาทีมแพทย์แล้วยืนยันว่าสามารถอยู่ช่วยทีมได้และทั้งคู่เนี่ยจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมของเราด้วยอันนี้โค้ชได้อัปเดตล่าสุดคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ สำหรับทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแล้วก็ทางด้านวิภาวีสีทองน้องสองหรือว่าน้องมดของเราเนี่ยนะคือ อาการบาดเจ็บแค่เล็กน้อยหลังจากที่ อัปเดตข่าวในช่วงแรกเนี่ยบอกว่าวิภาวีเนี่ยน่าจะช่วยทีมไม่ได้เลยเนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บแล้วก็ทางด้านชัชชุอรก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้แล้วเนี่ยนะทางด้านโค้ชนะครับได้อัปเดตอาการล่าสุดก็คือสามารถอยู่ช่วยทีมได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยส่วนทางด้านเพียวเนี่ยนะครับก็เป็นห่วงแต่ว่าทางเพียวเนี่ยก็ดูอาการแล้วสัปดาห์แรกน่าจะไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้แต่ว่าทางโค้ชก็บอกว่าสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3เนี่ย เพียวจะสามารถที่กลับเข้ามาช่วยทีมได้ก็น่าจะดูในเรื่องของอาการป่วยนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็ถือได้ว่านะครับเคลียร์แล้วนะครับว่า ข้อมูลล่าสุดคือทางด้าน มดวิภาวีสีทองหรือว่าน้องสองเนี่ยนะแล้วก็ทางด้านชัชชุอรเนี่ย มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็มีสอบถามว่าวิภาวีเป็นยังไงบ้าง สามารถเล่นได้ไหมชัชชุอรบาดเจ็บมากไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็อัปเดตแล้วนะครับว่าสามารถช่วยทีมได้นั่นเองครับนี่ก็เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL2024 นะครับซึ่งแข่งขันกันทั้งหมด 16 ทีมชาตินะคุณผู้ชมซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ตุรกีเนี่ยนะเป็นแชมป์เก่าปี 2023 ที่ผ่านมาแล้วก็จะมีจีนโปแลนด์สหรัฐอเมริกาบราซิลอิตาลีญี่ปุ่นเยอรมนีเซอร์เบียแคนาดาโดมินิกันเนเธอร์แลนด์บัลแกเรียโครเอเชียเกาหลีใต้แล้วก็ทีมชาติไทย 16 ทีมชาตินะครับ 16 ทีมชั้นนำซึ่งต้องบอกเลยว่า สำหรับ VNL 2024 เนี่ยมีความหมายกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมากๆเลย เนื่องจากว่ามีในเรื่องของการล่าตั๋วเพื่อไปโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสในโควต้าการจัดอันดับโลกที่ดีที่สุดครับ ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตอนนี้ World Ranking อยู่อันดับที่ 13 ของโลกคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราประเมินแล้วเนี่ยถ้าจะไป โอลิมปิกเกมที่ปารีสได้เนี่ยนะครับจะต้องมี World Ranking ที่อันดับที่ 10 ของโลกนะถึงจะสามารถที่จะไปได้นะ ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากพอสมควรคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับเก็บคะแนนในช่วงของ VNL 2024 ในรอบแรกเท่านั้นนะในส่วนของการที่จะนำไปคำนวณนะครับในอันดับโลกที่ดีที่สุดเพื่อที่จะไปเป็นโควต้าของโอลิมปิกที่ปารีสนะเพราะฉะนั้นนะครับ ถือได้ว่างานนี้ค่อนข้างเป็นงานที่ท้าทายมากๆเลยสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็มาเป็นกำลังใจนะครับเชียร์กันคุณผู้ชม ซึ่งจะได้ไปหรือไม่ได้ไปเนี่ยนะครับเราก็ละไว้อีกอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 นี้นะครับซึ่งรอบแรกเนี่ยจะต้องเก็บคะแนนส่วนอีกรอบหนึ่งคือรอบ final หรือว่ารอบสุดท้าย ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วตามโควต้าแล้วเนี่ยนะก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้ารอบ 8 ทีมในฐานะเจ้าภาพแน่นอนแต่ว่าจะได้จับคู่แข่งขันกับทีมชาติไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในรอบแรกของการแข่งขัน VNL 2024 นั่นเอง ทีนี้แอดมินขอทวนตารางการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้เอาไว้นะเพื่อที่จะตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกครั้งนี้ การแข่งขันถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ครับเป็นที่เรียบร้อยคือช่อง 7 เนี่ยได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดครับ สัปดาห์แรกทีมชาติไทยประเดิมสนามก่อนเลยนะครับเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาวันที่ 16 พฤษภาคมเวลา 3:30 ครับ ซึ่งเป็นค่ำคืนของวันที่ 15 นั่นเองนะ แมตช์ต่อมาวันที่ 18 พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับเซอร์เบียเวลาเที่ยงคืน วันที่ 19 พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับแคนาดาเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 20 พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้เวลา 00.00 น.ก็คือเที่ยงคืนครับ ต่อมาสัปดาห์ที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับสาธารณรัฐโดมินิกันเวลา 15 นาฬิกา วันที่ 31 พฤษภาคมทีมชาติไทยพบกับฝรั่งเศสเวลา 11:30 น.วันที่ 1 มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับจีนเวลา 18:30 น.วันที่ 2 มิถุนายน ทีมชาติไทยพบกับบราซิลเวลา 15 นาฬิกา แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์สุดท้ายครับ วันที่ 12 มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับตุรกีเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 13 มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับบัลแกเรียเวลา 12 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 15 มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์เวลา 16 นาฬิกา แล้วก็แมตช์สุดท้ายของรอบแรก ทีมชาติไทยพบกับเยอรมนีวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที นี่ก็เป็นรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขัน VNL 2024 ทั้ง 3 สนามในรอบแรกครับ ส่วนการแข่งขันในรอบ final หรือว่ารอบสุดท้ายจัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ 20 มิถุนายนถึง 23 มิถุนายน 2567 นั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นตารางการแข่งขันรอบแรกไปก่อนครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ